สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าเฮานะครับมีการเลี้ยงงัว มีการบริหารจัดการฟาร์มงัวของเฮาเป็นจั่งใดนะครับผม ผมสิมาอธิบายให้กับพี่น้องได้เบิ่ง ให้กับพี่น้องได้ฟังนะครับผม นี่ครับ ก็คือพื้นที่นี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่เฮาเอาไว้ให้งัวนะครับ ได้มีการเดินแทะเล็มนะครับ หญ้านะครับ ที่เฮาปลูกไว้บวกกับหญ้าที่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะครับผม นี่ครับ การเลี้ยงงัวเฮาก็ต้องมีพื้นที่ปล่อยให้งัวได้ย่างนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้งัวเครียดเกินไปนะครับ คันงัวนะครับบ่ได้ย่างนะครับ งัวอาจจะเครียดนะครับ เฮ็ดให้สุขภาพงัวบ่ค่อยแข็งแรงนะครับ และก็นอกจากที่เฮาแบ่งพื้นที่บางส่วนนะครับ เป็นพื้นที่เหยียบย่ำจั่งซี้นะครับ เฮาก็จะมีการปลูกหญ้านะครับผม ปลูกหญ้าให้มันหลากหลายชนิด และก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับ บ่ว่าจะเป็นหญ้าไหนนะครับ หญ้าแพงโกลา หญ้าเนเปีย ไทเกิลซูเปอร์ลิฟ ปากช่องหนึ่ง หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ หญ้าลูซี่ ปลูกให้หลากหลายเลยนะครับ เพราะว่าหญ้าแต่ละสายพันธุ์แต่ละฤดูกาลนะครับ มันก็จะให้ปริมาณและก็ให้ผลผลิตที่แตกต่างกันนะครับผม เฮาก็เลยจำเป็นนะครับ ต้องปลูกหญ้าให้หลากหลายชนิด และก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับผม <coughs> นอกจากที่เฮามีการปล่อยแปลงนะครับ แล้วก็ปลูกหญ้าแล้ว เฮาก็จะมีการใส่พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ เพื่อที่จะให้งัวของเฮานะครับ ได้ผสมกันโดยธรรมชาตินะครับผม พ่อพันธุ์คุมฝูงของเฮานะครับ เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ พี่น้องครับ ที่เฮาใช้ในการคุมฝูงนะครับ ลูกออกมาพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกมีตัวน่าฮักครับผม <coughs> นี่ครับ ได้เดือนกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นลูกทั้งหมดเลยนะครับผม ผลผลิตที่ได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เพราะว่าคันได้ระดับนี้ผมก็มองว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้น เฮาให้หญ้า 100% นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ <coughs> น่าฮัก น่าฮักนะครับ จับได้บายได้นะครับ งัวครับ มีแต่ตัวน่าฮักครับผม นี่ครับ ย่างมาให้คนจับนะครับผม ย่างมาให้คนจับคนบายนะครับ ว่าเฮาเลี้ยงงัวนะครับ ด้วยความฮักนะครับผม เลี้ยงด้วยความฮักความใส่ใจนะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับที่ซื้องัวของเฮาไปแล้วนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ค่อยได้ขาย เฮาบ่ค่อยขายนะครับ เพราะว่าเฮา คันบ่จำเป็นอีหลีเฮาก็บ่ขายนะครับ หรือเฮาอยากจะแบ่งเฮาค่อยขายนะครับ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็บ่ค่อยได้ขาย บ่ค่อยขายนะครับ เพราะว่าเฮาอยู่ในช่วงตั้งฝูงอยู่นะครับ เฮาก็มองว่าเฮาเอาพ่อพันธุ์เลือดร้อยมาเพื่อที่จะตั้งฝูงให้ลูกงัวของเฮานะครับ เป็นงัวเอฟนะครับ คันเป็นงัว F1 F2 แล้วนะครับ เฮาก็เอาพ่อพันธุ์คุมฝูงตัวใหม่มานะครับ มาสลับสายเลือดนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้งัวของเฮานะครับ เป็นงัวเลือดชิดนะครับ คันงัวเลือดชิดนะครับ มันก็ส่งผลหลายๆ ด้านนะครับ เฮ็ดให้งัวของเฮานะครับ อาจจะบ่แข็งแรง อาจจะเป็นโรคเป็นภัยได้ง่ายนะครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ สีแดงๆ นะครับ คันอยากได้ <coughs> สีแดงๆ ก็มีพ่อพันธุ์คุมฝูงที่เป็นสีแดงๆ ให้พี่น้องได้เลือกผสมได้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพอแค่นี้นะครับ คันพี่น้องถืกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอัพคลิปดีๆ ใหม่ๆ แล้วก็หาข้อมูลมาแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่น้องได้ฟังนะครับผม เพื่อที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลซึ่งกันและกันครับ ขอบคุณครับ